หาขวัญก้มลูกฟ้าตาแบกลูกฟ้าดังตัวน้อยอ่อน
สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่อง พังดอกแก้ว family นะครับ มาขึ้นบ้านใหม่
เดินโคจรมือแรงมือเศร้า
น้องแอนนะครับผม
คำเจ้าในถูกแล้วก็เต้ามา
นี่นะครับผม น้องดอกแก้วด้วย น้องดอกแก้วน้องขวัญน้องแอน
นางคนเอ้ยบุญตุลาแก่งเขามือเศร้าง่ายแล้วก็เล่าไป
แล้วก็แตงโม เพื่อนซีวังทะลุนะครับผม อันนี้น้องวันดี
จงใจเขาจงเล่าไปหาซอกไปพบพ่อตำน็อบอน
โอ้ยหันตูดมา แล้วก บุกกี้แม่สร้อยนะผม
ไม่ในสีจึงมาเป็นเจ้าแหกแล้วจึงแบกหวานเข้าใจ
โอ้ยดูน้องขวัญสวยเลย ไปดูน้องขวัญกันครับ
วันลง
เอ้ยน้องมงคล
ไม่สูงวัดศรีสาขา
นี่น้องมงคลวันนี้แต่งตัวสวยเลย
ธรรมาสาไม่ทำกับ
โอ้ยนึกว่าเจ้าภาพ แต่งตัวนึกว่าเจ้าภาพเลยครับผม
วันนู้เจ้าขวัญ
นี่นะครับผมนู่นก็
จะ ที่เกิดอยู่สบายกันกินลอย
คุณแม่นะครับผมคุณแม่มงคลเนาะ
แต่บนควันน้อยใจไหล
ทุกคนก็ลืมชื่อ ยังกับนางเอกพระเอกเลยนะครับ วันนี้
ตากมาได้เอามาตากเป็นใจ
เจ้าของงานเลยนะครับ เจ้ามงคลเรานะนี่ก็
ไปหาเอานักโทษกับว่า
แม่สร้อยพังบุกกี้นะครับผม
ทนมือห่อนกับเขาปลาดุงหนา หลายเวลาที่เดือนติดต่อไหลพังมือตัวเจ้ากะอ่อนแห้ง
นั่นบรรยากาศนะครับผมนี่ก็น่าจะกินโต๊ะจีนเรียบร้อยแล้วครับผม
เมื่อแรงเขาแรงลงเหมือนปากเป่ามือสืบมือในปั๊มไปสืบไป
โต๊ะจีนน้องช้างนะครับ ก็เป็นการขึ้นพิธีนะผมขึ้น พิธีขึ้นบ้านของน้องแอนนะครับผม
ปีเดือนใดเมษาขามหลวงคนลังย่อยห้ำพากะซุ่มเย็นพอละบวชแล้วฟันเออตัวลังไงวัดนี้คอยยึดแต่งกันดอกไม้ซื้อเจ้าห้อง
ด้านนี้เลยนะครับผม
เข้าสู่เฮือน ว่ามาเยอะควันเลย เขาพันตกตกเจ้าจะหักเมื่อเมืองเหนือเขาพันตกเหนือเจ้าจะหักเมื่อเมืองหน้าเขาพันตกฟากเจ้าจะเศร้าเสียศูนย์ให้เจ้ามาคำคูณคงเมืองเชียงราชให้เจ้ามาสักผ้าให้อยู่ทรงกินเย็น ความเจ็บหวังอยากให้ได้ความเจ็บไข้อยากให้มี มาเยอะควันเมือง โอ้ยน้อง เขาปันตกเจ้าจะหักเมื่อเมืองเหนือ เขาปันตกเขือเจ้าจะหักเมื่อเมืองหน้าเขาปันตกปากเจ้าจะเศร้าเสียศูนย์ให้เจ้ามาคำคูณคงเมืองเชียงอาจมาสะพาดอยู่สูงกินเย็น
เดือน 4 นะผม ที่วังทะลุนะผม นี่ก็ได้อยู่ด้วยกันเลย
ไม่ลาย
ฮะ
ย่อเสาสองขึ้นได้ควาย
สุแตล
สอง ย่อเสาสามขึ้นได้ของเก้าคำ ย่อเสาสี่ขึ้นได้คำ 90,000
มาดูเจ้าภาพนะผมวันนี้
ย่อเสาห้าขึ้นได้เขา
น้องแอนรถถังนะครับ น้องแอนรถถัง
ย่อเสาหกขึ้นได้เมียผู้ดีผู้งามมานอนปางกลาง ย่อเสาเจ็ดขึ้นให้ได้ลูกจ้างออกมาแต่ฟ้าแลงฟ้างาย ย่อเสาแปดขึ้นให้ได้ชายผู้ดีผู้งามมาใหญ่เล่าแลกของขวัญ ก้อยได้มามุงงัวกล้วยนำขับคอกสร้างมาออกเงินเงินคำตันแก้ววิเศษ นอกแก้วเกิดกลางเมือง ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
กินยังไม่หยุดเลยนะครับ ดอกแก้ว
โอ้ย มื้อนี้แม่นมื้อเฮา มื้อผู้เฒ่าขึ้นนั่งเตียงก็ว่าดี มื้อนี้วันนี้ หมอสะดำ หมอสะเดียง หมอเฒ่าก็นั่งฟ้องตาเจ้าก็เสียไพร หมอใหญ่
วันนี้มาควาญช้างมาในทีมเสื้อน้ำเงินแดงนะครับผม มาในทีมน้ำเงินแดงนะครับวันนี้
วันนี้ มีตั้งปากลูกอมกล้วยใกล้หายเสียดอกมื้อนี้วันนี้ ที่เข้าบ้านเจ้าอย่าตื่นให้โหน เห็นคนมาเจ้าอย่าฮีห้ำมาน้องไห้ ให้เจ้ามาอยู่ห้องสถานทองของเก่าเด้อ มาเฮือนซานเจ้าบ้านซองมาเด้อ มากินของเครื่องต้มกินข้าว หลับให้ขวัญ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
เพราะมากเลยเนาะ
โอ้ย นอนเด้อ ปีนี้แม่นปีหมา ปากนี้แม่นปากยำ คำอันนี้แม่นคำมัคคะมัคคา พุทธสาราสามี มีทั้งท้าวพญาเสนาและเฒ่าแก่ พ่อแม่พร้อมกับพวงหมู่นาลี มีทั้งเงินคำเต็มโต กุฏิโยกตะโกลัง มีทั้งเงินคำนั้นเต็มถุงดูอาด มีทั้งยอดกล้วยยอดอ้อยเต็มผ้า มีทั้งเหล้าและยาหลายเหลือยิ่ง บัดนี้ก็ยังซื้อควรสร้างมามิ่งก็มาโฮม
มากันครบเลยนะครับ เดอะแก๊งเรา
สมบอกมาอยู่
นี่ก็ยืนด้วยกันประจำนะครับผม สี่เชือกของเรานะครับ
ก็ได้มาขอ
นี่เลย ตามเซตนี้เลยนะครับ ตอนอยู่วังทะลุก็ยืนด้วยกันตลอดนะครับ สี่เชือก ดอกแก้ว แล้วก็น้องขวัญ น้องแอน แล้วก็ น้องแตงโมนะครับผม ก็ยืนด้วยกันตลอดนะครับ เวลาอยู่วังทะลุนะครับ
มักซื้อใดให้บายเอาซื้อนั้น ผูกเสือกสั้นเจ้าอย่าได้หนี ผูกเสือกคีรีเจ้าอย่าได้ขาด
ย้อนแสงหน่อยนะครับผม
ให้เจ้าเป็นดังช้างแก้วอาจเอราวัณ ให้เจ้าเป็นดังช้าง
ก็วันนี้ที่มาช้าเพราะว่าไปตัดอ้อยนะครับผม มาช้าเลย
ไปหน้าฟ้าห้ำฮ้องเจ้าอย่าด่วนหนีไป ให้เจ้าคืนมาห้องสถานทองของเก่าเฮาเด้อ ให้เจ้ามาอยู่ห้องเฮือนกว้างให้อยู่เย็น ให้เจ้ามาค้ำคูณ
ก็นานเหมือนกันนะผมว่ากว่าจะมาครบเซตแบบนี้นะครับผม นานเลย ก็ได้มาอยู่ได้มาเล่นด้วยกัน เราก็มาช้าหน่อยนะครับผม น้องๆ กินกันหมดเรียบร้อยเลยนะครับ
หลายปีเดือนขวบเข้า ให้เจ้าได้ลูกข้อดอกอุทาม ซุ่มสาม ซุ่มสี่ และซุ่มห้า ให้เจ้าลากะแพงปึ้งเกิงตาตน เห็นคนเจ้าอยากซอยไข
ไอ้หนูสวัสดีนะหนู หนู สวัสดีเนี่ย
ในกบาลี ในคาถาว่านาโคนาคัง นาคังพุทธ
ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มาให้ชมบรรยากาศนะครับผม ขึ้นบ้านใหม่น้องแอนนะครับ ก็เดี๋ยวก็ลูกควาญก็จะไปร่วมทำพิธีด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม จบด้วยหน้าเจ้าภาพนะครับผม
ให้เจ้าขาดปอกแต้ม เจ้าก็สักใส่ไม้เจ้าก็